ประมาณการตลาดคาร์บอนเครดิตในอีก 10 ปีข้างหน้าจะมีมูลค่าสูงถึง 750,000 ล้านบาท ในขณะที่ตลาดซื้อขายคาร์บอนใหญ่ที่สุดในโลกอย่างตลาด EU นะคะ ก็มีมูลค่าการซื้อขายเฉลี่ยอยู่ที่ 2,760 บาทต่อ 1 ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าค่ะ อยากเข้าสู่ตลาดซื้อขายคาร์บอนเครดิตบ้าง ต้องเริ่มต้นอย่างไร ถ้าต้องการที่จะซื้อหรือว่าขายคาร์บอนเครดิต ก็ต้องไปทำการซื้อขายกันที่ตลาดซื้อขายค่ะ แต่ว่าตลาดนั้นมันอยู่ที่ไหน ตลาดคาร์บอนเครดิตมี 2 รูปแบบนะคะ ก็คือภาคสมัครใจกับภาคบังคับค่ะ ตลาดภาคบังคับก็คือรัฐจะออกกฎหมายมาควบคุมการปล่อยปริมาณก๊าซเรือนกระจกของธุรกิจต่างๆ ถ้าหากภาคธุรกิจสามารถปฏิบัติตามได้ก็จะได้รับสิทธิพิเศษ แต่หากไม่สามารถปฏิบัติตามกฎหมายได้ ก็จะตามมาด้วยบทลงโทษค่ะ สำหรับประเทศไทยมีตลาดซื้อขายคาร์บอนเครดิตแบบภาคสมัครใจค่ะ ก็คือไม่มีกฎหมายมาบังคับนะคะ แต่ว่าเกิดจากความร่วมมือกันจัดตั้งตลาดขึ้นมา โดยหน่วยงานองค์กรแล้วก็ผู้ประกอบการ เพื่อที่จะเข้ามาแลกเปลี่ยนซื้อขายคาร์บอนเครดิตด้วยกันค่ะ แล้วตลาดซื้อขายคาร์บอนเครดิตของประเทศไทยอยู่ที่ไหน ประเทศไทยมีหน่วยงานที่ชื่อว่าองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกค่ะ อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ หน่วยงานนี้มีชื่อย่อว่าอบก.หรือ TGO ค่ะ เข้ามาดูแลทุกเรื่องเลยนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับการลดปริมาณก๊าซเรือนกระจก และแน่นอนว่ามีตลาดซื้อขายคาร์บอนเครดิตอยู่ด้วยค่ะ ซึ่งการซื้อขายคาร์บอนเครดิตสามารถดำเนินการได้ 2 รูปแบบนะคะ รูปแบบแรกเรียกว่า Trading Platform ค่ะ เปรียบเทียบง่ายๆ ก็จะมีแพลตฟอร์มขึ้นมา ให้ผู้ต้องการซื้อตั้งคำเสนอซื้อค่ะ ทั้งราคาแล้วก็ปริมาณ ส่วนผู้ต้องการขายก็ตั้งคำเสนอขายเข้าไป ทั้งราคาแล้วก็ปริมาณเช่นเดียวกันค่ะ คล้ายๆกันกับการเทรดหุ้น หรือว่าเทรดคริปโตเคอเรนซีนั่นแหละนะคะ เมื่อคำเสนอซื้อและคำเสนอขายตรงกันก็จะเกิดการซื้อขายขึ้นมาค่ะ ซึ่งแพลตฟอร์มนี้ขณะนี้อยู่ระหว่างการพัฒนาระบบ คาดว่าจะมีให้ได้ใช้งานกันในอีกไม่ช้าค่ะ อีกหนึ่งรูปแบบก็คือการซื้อขายกันในระบบทวิภาคหรือว่า over the counter ซื้อขายกันโดยตรงนั่นเองค่ะ ระหว่างผู้ที่ต้องการซื้อกับผู้ที่ต้องการขาย โดยมีอบก.นี่แหละค่ะ เป็นหน่วยงานกลางในการดำเนินการขึ้นทะเบียนค่ะ หากพร้อมแล้วที่จะเข้าสู่ตลาดซื้อขายคาร์บอนเครดิตกับอบก.ต้องเริ่มต้นอย่างไรกันบ้าง ขั้นตอนแรกค่ะ ก็ต้องไปลงทะเบียนเพื่อเปิดบัญชี T-World Credit กับอบก.ก่อนนะคะ การเปิดบัญชี T-World Credit กับอบก.เพื่อที่จะซื้อขายคาร์บอนเครดิต มีขั้นตอนดังต่อไปนี้นะคะ กรณีที่เป็นบุคคลทั่วไป ให้ส่งหนังสือแจ้งความประสงค์จะเปิดบัญชี T-World Credit โดยระบุอีเมลที่ต้องการใช้งานในระบบ ประกอบกับสำเนาบัตรประชาชน หรือหนังสือเดินทางก็ได้ ส่งไปเพื่อขอเปิดบัญชีที่อบก.ค่ะ เมื่อมีทะเบียน T-World Credit กับอบก.เรียบร้อยแล้ว ก็สามารถเข้าสู่ขั้นตอนการซื้อขายคาร์บอนเครดิตได้แล้วนะคะ แต่เนื่องจากปัจจุบันระบบทะเบียนคาร์บอนเครดิตของอบก.อยู่ระหว่างการปรับปรุงระบบชั่วคราวค่ะ เพราะฉะนั้นผู้ที่ต้องการจะขายคาร์บอนเครดิตให้ดำเนินการแบบนี้นะคะ เจ้าของบัญชี T-World Credit หรือว่าผู้ที่ได้รับมอบอำนาจจากเจ้าของบัญชีก็ได้ แจ้งความประสงค์ที่จะขายคาร์บอนเครดิตไปยังอบก.ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ทางอบก.จะพิจารณาความถูกต้อง แล้วก็จะมีการดำเนินการโอนหรือว่าหักล้างคาร์บอนเครดิต ตามที่ได้รับแจ้งแก่ผู้ใช้งานภายใน 3 วันทำการ หลังจากตรวจสอบข้อมูลแล้วก็เอกสารเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนผู้ที่ต้องการจะซื้อคาร์บอนเครดิต สามารถสอบถามโดยตรงไปยังเจ้าของคาร์บอนเครดิตได้เลยนะคะ จะมีช่องทางในการตรวจเช็คโครงการที่ประสงค์จะขายคาร์บอนเครดิต สามารถเข้าไปดูได้ที่ website ของ TGO ค่ะ สำหรับราคาซื้อขายคาร์บอนเครดิตในประเทศไทยตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 107 บาทต่อตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าค่ะ ซึ่งถือเป็นราคาที่ก้าวกระโดดมากเลยนะคะ เพราะเมื่อ 3 ปีที่แล้ว ราคายังอยู่ที่ประมาณ 20 กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ คลิปหน้าจะมาบอกค่ะว่าต้นไม้อะไรหรือโครงการแบบไหนบ้างที่สามารถเข้ามาจดทะเบียนเพื่อขายคาร์บอนเครดิตกับอบก.ได้ค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ